เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยราคาถูกท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับ หลังนี้บ้านสองชั้นครับรีโนเวทให้ใหม่ทั้งหลังเลยนะครับ ทั้งพื้นที่รอบบ้านด้วย กับราคาจับต้องได้นะครับ ไม่แพงไม่เวอร์ครับ ไม่สร้างตึกครับราคาเนี่ยครับราคาคุยกันได้เลยแบบไม่แพงนะครับหนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นบาทครับสองชั้นครับ พื้นที่กว้างหนึ่งร้อยยี่สิบตารางวาเลย ปัจจุบันนี้เราเห็นชั้นเดียวก็ล้านขึ้นกันทั้งนั้นแล้วนะครับ หลังนี้ครับรีโนเวทให้พร้อมกับราคาหนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นบาทครับรีโนเวทให้ใหม่หมดสวยงามพร้อมอยู่แน่นอน ตอนนี้ก็กำลังรีโนเวทให้ครับเจ้าของกำลังรีโนเวทให้เลย สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับ หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มีบ้านสวยราคาถูกทำเลดีท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันประจำทุกวันเลยนะครับ และไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับคัดสรรมาให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันประจำทุกวัน ก็ฝากกดถูกใจไว้ด้วยนะครับ หลังนี้ครับมีสองชั้น ครึ่งไม้ครึ่งปูน มีสองห้องนอนนะครับ แบบกว้างๆครับ มีสองห้องน้ำเนื้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบตารางวา เอกสารเป็นโฉนดถูกต้องครบถ้วนนะครับนสสี่จครับโฉนดคุดแดง พิกัดอยู่อำเภอเมืองครับ จังหวัดชัยภูมิ การเดินทางสะดวกอยู่ในตัวเมือง ใกล้ร้านค้าใกล้แหล่งความเจริญครับ มีเพื่อนบ้านนะครับอยู่หลังหัวมุมถนนด้วยนะครับ พื้นที่ก็กว้างขวางเลยทีเดียว ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงนะครับ จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมขอดูรูปเพิ่ม นัดดูที่ดูบ้านก็สายตรงถึงผู้ขายได้โดยตรงเลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับ หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ